ดีค่ะผมชื่อน้องธันวาแม่ผมได้ไถ่ชีวิตผมมา ตอนนี้ผมก็ลงรถแล้วนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะร้องให้ไลฟ์สดวันแรกเงียบมากเลยนะคะตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะคะ น้องก็ย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเนื่องจากน้องรักษาต่อเนื่องกันนะคะแม่จ๋า น้องเคยประสบอุบัติเหตุนะคะตกเหวมานะคะแล้วก็มีโรคประจำตัวหลายอย่างกระดูกเสื่อมเอ็นเสื่อมข้อเข่าเสื่อมนะคะ น้องก็ได้มีแผลการติดเชื้อเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ลามเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ตอนนี้คุณหมอนะคะก็ได้ให้น้องผ่าตัดรอบที่สอง เกือบจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะอยู่โรงพยาบาลตั้งสี่เดือนเกือบห้าเดือนเลยนะคะตกท่อนะคะแล้วก็ได้อยู่โรงพยาบาลอีกสองอาทิตย์นะคะกว่าจะได้กลับบ้านนะคะ ตอนแรกคิดว่าน้องจะไม่รอดแล้วนะคะก็ขอบพระคุณพระเจ้านะคะน้องก็รอดชีวิตมาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ดูแลกันไปนะคะดูแลน้องเหมือนลูกชายคนหนึ่งเลยนะคะเอาใจใส่และรักเขาเอ็นดูเขานะคะ กว่าจะขึ้นรถได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะน้องก็มีแอบกลัวบ้างนะคะแล้วก็ไม่รู้จะลงรถหรือเปล่าที่สำคัญก็ยารักษาแผลก็เยอะนะคะน้องไม่ได้อยู่ในอะไรนะคะไม่ได้อยู่ในโครงการหรืออะไรก็ได้หาคะแนนจากออนไลน์ที่เราขายผลไม้นะคะ เราก็ได้นำเงินตรงนี้นะคะไปใช้จ่ายเรื่องค่ารักษานะคะเป็นยาทานยากินนะคะน้องล้มตัวนะคะน้องไม่มีแรงน้องก็เลยพลิกล้มเกือบตอนแรกคิดว่าน้องเสียแล้วนะคะดีที่น้องตั้งหลักลุกขึ้นได้ติดตามน้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ